การกำกับดูแลและการควบคุมการบริหารส่วนตำบลโดยราชการส่วนกลาง ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 282 ซึ่งให้ความสำคัญของการกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยระบุว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการควบคุมตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไขการบริหารงานท้องถิ่น ให้บรรลุเป้าหมายการของการบริการสาธารณะที่กำหนดไว้ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด เนื่องมาจากมีกรณีของการบริการสาธารณะที่เกิดการเบี่ยงเบนไม่เป็นไปตามแนวทางที่กำหนด
ความหมายของการกำกับดูแลองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น การกำกับดูแลหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานตามหลักการบริหารราชการแผ่นดินแบบกระจายอำนาจที่หน่วยงานหนึ่งมีอำนาจในการควบคุมอีกหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ในการกำกับดูแลให้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายหรือตามอำนาจหน้าที่หรืออำนาจที่องค์กรมีหน้าที่ในการกำกับดูแลองค์กรอื่นในการให้องค์กรนั้นๆทำงานภายใต้กฎหมาย การกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงมีลักษณะเป็นการควบคุมกำกับดูแลการดำเนินงานบริหารสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีความสำคัญต่อการบริหารท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล
หลักการของการกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีสองประการคือ 1. การกำกับดูแลในระดับชาติ โดยกระทำได้ในสามลักษณะ 1. การกำกับดูแลโดยกระบวนการนิติบัญญัติ ดังเช่น กระบวนการกำกับดูแลโดยรัฐสภา ดังเช่น สหราชอาณาจักร เป็นต้น 2. การกำหนดดูแลโดยกระบวนการบริหาร เป็นการกำหนดดูแลโดยการบริหาร มีลักษณะมุ่งเน้นการดำเนินการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่ส่งผลต่อรูปแบบ โครงสร้าง และอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดังเช่น พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2518 เป็นต้น 3. การกำกับดูแลโดยกระบวนการยุติธรรม เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดตั้งขึ้นมามิใช่มีอิสระหรืออัตตานันที่ขาดจากการกำหนดดูแลของกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
2. การกำกับดูแลในระดับท้องถิ่น การกำกับดูแลในระดับท้องถิ่นเป็นการอยู่บนพื้นฐานความคิดของการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี หรือธรรมาภิบาล ซึ่งแนวคิดดังที่กล่าวมาเข้ามามีอิทธิพลในการบริหารงานท้องถิ่นอย่างมากในปัจจุบัน 1. หลักนิติธรรม หมายถึงการใช้กฎหมายเป็นหลักในการปกครองโดยตรากฎหมายที่ถูกต้องเป็นธรรม การบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย การกำหนดกฎกติกาและการปฏิบัติตามกฎกติกาที่ตกลงกันไว้อย่างเคร่งครัด โดยคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพ ความยุติธรรมของสมาชิกในสังคม 2. หลักคุณธรรม หมายถึงการยึดมั่นความถูกต้องดีงาม การส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนพัฒนาตนเองไปพร้อมกัน 3. หลักความโปร่งใส หมายถึงการสร้างความไว้วางใจของคนในชาติร่วมกัน โดยปรับปรุงกลไกการทำงานขององค์การทุกวงการให้มีความโปร่งใสและประชาชนสามารถตรวจสอบงานของภาครัฐได้ 4. หลักการมีส่วนร่วม หมายถึงการเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรับรู้ และเสนอความคิดเห็นในการตัดสินใจปัญหาสำคัญของท้องถิ่น 5. หลักความรับผิดชอบ หมายถึงการตระหนักในสิทธิและหน้าที่ ความสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมและท้องถิ่น การใส่ใจปัญหาสาธารณะของท้องถิ่น รวมถึงการกระตือรือร้นในการแก้ปัญหา ตลอดจนการยอมรับในความเห็นที่แตกต่างกัน และกล้าที่จะยอมรับผลดีและผลเสียจากการกระทำของตนในระดับภาครัฐ 6. หลักความคุ้มค่า หมายถึงการบริหารจัดการและใช้ทรัพยากรที่มีจำกัด เพื่อเกิดผลประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม รวมถึงเลือกนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้พิจารณาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ดังนั้นหากจะให้การกำกับดูแลการบริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเกิดผลสำเร็จ จึงจำเป็นต้องคำนึงถึงระบบและขบวนการที่เหมาะสมดังที่กล่าวมาข้างต้น
รูปแบบการกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยทั่วไปแล้วการกำกับดูแลหรือส่วนการบริหารงานหน่วยการปกครองท้องถิ่นมักจะพบในสองลักษณะ ลักษณะแรกเป็นการควบคุมหรือตรวจสอบโดยหน่วยงานของรัฐด้วยกันเอง ลักษณะที่สองเป็นการตรวจสอบโดยประชาชนผู้มีสิทธิเลือกหรือพลเมืองของหน่วยการปกครองท้องถิ่นนั้นๆ อาจทั้งโดยลักษณะปัจจัยบุคคล หรือกลุ่มบุคคล หรือองค์กรที่มิใช่รัฐ รูปแบบที่ปรากฏในลักษณะนั้นรูปแบบที่คุ้นเคย และเป็นที่รับรู้กันมานาน สามารถแยกได้เป็นสองรูปแบบคือ 1. การกำกับดูแลโดยสมาชิกสภาท้องถิ่น ซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยเช่นเดียวกันฝ่ายบริหาร โดยหลักการแล้วบุคคลมีลักษณะดังกล่าวจะทำหน้าที่แทนประชาชนผู้เลือกตนเข้าไปในการกำกับและฝ่ายบริหารให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของท้องถิ่น รวมทั้งการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมายและมีความโปร่งใสการทำงาน โดยกฎหมายได้สิทธิและอำนาจแก่ฝ่ายสภาท้องถิ่นไว้ในการเสนอแนะ การซักถาม การอภิปราย การลงมติไว้ไม่ไว้วางใจ การถอดถอนและอื่น ๆ เป็นเครื่องมือในการกำกับดูแล แต่กลไกการกำกับดูแลและตรวจสอบการบริหารงานในลักษณะนี้ ประชาธิปไตยตัวแทน บ่อยครั้งถูกตั้งข้อสงสัยว่าไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ จึงทำให้มีการรับรองหรือส่งเสริมบทบาทประชาชนในการมีส่วนร่วมการตรวจสอบและควบคุมโดยตรงอีกทางหนึ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม
การกำกับดูแลและตรวจสอบควบคุมโดยหน่วยงานอื่นๆของรัฐ โดยเฉพาะหน่วยงานที่เป็นตัวแทนรัฐบาลกลาง ทั้งนี้ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ซึ่งในลักษณะเช่นนี้ทำให้กระบวนการตรวจสอบฝ่ายบริหาร ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแตกต่างจากการตรวจสอบฝ่ายบริหารการเมืองการปกครองระดับชาติ ในประเด็นนี้มีรายละเอียดที่แตกต่างกันในวิธีปฏิบัติของหน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่นในรัฐแบบสหพันธรัฐ เช่น สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และเยอรมัน เป็นต้น กับรัฐในรูปแบบรัฐเดี่ยว เช่น อังกฤษ นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น และไทย เป็นต้น ในกรณีของไทยซึ่งเป็นประเภทรัฐเดี่ยว และมีวิวัฒนาการการเกิดขึ้นของรัฐชาติ โดยการรวมศูนย์ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านการเมือง ด้านสังคม ด้านวัฒนธรรม ด้านการศึกษา และอื่นๆ และเข้าสู่ส่วนกลางมาตั้งแต่เริ่มต้นคือประมาณปลายศตวรรษที่ 19 หรือสมัยรัชกาลที่ 5 ที่เรียกว่าการปฏิรูปให้ทันสมัย จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นไทยในรัฐสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการปกครองท้องถิ่นแบบใด สุขาภิบาล เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และองค์การบริหารส่วนจังหวัด จึงเป็นการควบคุมดูแลเบ็ดเสร็จโดยราชการส่วนกลาง ดังจะได้เห็นว่า ในระยะแรกข้าราชการจากส่วนกลางซึ่งถูกแต่งตั้งมาประจำส่วนภูมิภาคในจังหวัดต่างๆ จะเป็นผู้ดำเนินการปกครองส่วนท้องถิ่นเอง แม้ว่าในภายหลังต่อมา บางรูปแบบของหน่วยงานการปกครองท้องถิ่น เช่น เทศบาลจะเปิดโอกาสให้ประชาชนเลือกหรือบริการท้องถิ่นได้ แต่กระบวนการบริหารงานท้องถิ่นไม่ว่าด้านการจัดโครงสร้างขององค์การบริหารงานบุคคล การจัดการด้านการคลัง การจัดเก็บภาษี การจัดทำแผนอำนาจการอนุมัติต่างๆ และอื่นๆ ยังค่อนข้างถูกกำกับและตรวจสอบโดยราชการส่วนกลาง โดยเฉพาะการกระทรวงมหาดไทย
ดังนั้นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในยุคหลังจึงต้องพยายามเปิดช่องให้กำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ตามความจำเป็น กำหนดมาตรการกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเข้มงวดมาก ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในประเทศไทยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาขาดไร้ซึ่งความเป็นอิสระอย่างแท้จริงในอนาคต หากรัฐให้ความสำคัญกับความอิสระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากขึ้น และปรับปรุงแก้ไขมาตรการกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามแนวทางที่กล่าวมาแล้วข้างต้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะมีอิสระมากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 281 และมาตรา 282 อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในระดับท้องถิ่นปกครองกันเองอย่างแท้จริง อันเป็นการสร้างรากฐานของท้องถิ่นให้มีความมั่นคง ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อประเทศชาติต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน